อย่าให้ใครกำหนดชีวิตตัวเรา อย่าให้ใครมาเปลี่ยนความฝันในใจโชคชะตาหนึ่งความฝันอยู่ที่ตัวเราเอง กล้าท้าฝันไกลหัวใจไม่หยุดอยู่ครึ่งทางไม่ยอมแพ้ความฝันหนึ่งกับความฝันหนึ่งความหวังหนึ่งกับความหวังหนึ่งจะเป็นจริงได้ดังใจเป็นดอกไม้คือคนกล้าฝัน คนกล้าฝัน
ก็งานที่เราทำอยู่ในบัดนี้ก็ต้องการ เผยแพร่ให้ออกไปกว้างขวางมากที่สุด โลกนี้ที่เปลี่ยนแปลง ทั้งหลายขึ้นมานั้น เริ่มจากคนที่เขาเริ่มกล้าคิดกล้าทำก่อน ซึ่งเป็นส่วนน้อย
คนกล้าฝัน
เนติวิทย์ โชติพัฒน์ไพศาลหรือแฟรงค์อายุ 15 ปี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนนวมินทราชินูทิศ เตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ ที่รักการอ่านเป็นชีวิต เขาเริ่มต้นทำวารสารเล็กๆขึ้นมาจากความชื่นชอบ จนได้รับการทาบทามเป็นบรรณาธิการนิตยสาร
และแรงเสียดทานมันจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับอะไรบ้าง
เท่าอะ
3
ไม่เท่าไม่เท่า
ไม่เท่า
ไอ้ซิกมานี่คือตัวอะไร ซิกมา
จงหา ความเร่งเท่ากับเท่าไหร่
เท่ากับ
ครับ ของตัวนี้ผิดอยู่นะ
ครับ
NA ตัวนี้เป็น NA เอาแรงขึ้นเท่ากับแรงลง บอกด้วยความเคารพครับ
วิชาฟิสิกส์ ไม่ถนัดครับ ก็ส่วนมากจะชอบจำมากกว่าชอบคำนวณ สนุกดีครับ ไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่ ผมคิดว่าถ้านอกของห้องเรียนอาจจะได้ความรู้มากกว่าด้วย แต่ในห้องเรียนมันเป็นเหมือนความรู้ขั้นพื้นฐานนะครับ ที่จำเป็นต้องรู้ไว้ก่อน ไปแล้วไปแล้วแล้วเจอกัน
คนกล้าฝัน
แฟรงค์เกิดในครอบครัวที่ให้อิสระในการเลือกแบบแผนชีวิตตนเอง จึงทำให้วันนี้เขากล้าที่จะเดินตามทางที่เขาหวังไว้ และผู้ที่เป็นแรงใจสำคัญ คือคุณยายศิรการกิจทรัพย์ทวี ที่คอยดูแล สั่งสอนให้เขาคิดดีและทำดี
น้องแฟรงก์ก็ชอบอ่านหนังสือ มีแต่เขาอ่านให้ฟัง เพราะยายไม่รู้จักหนังสือ <laughs> ก็บอกว่าทำให้ถูกต้องก็แล้วกัน อย่าให้ คิดให้ดีทำให้ดี
บนตู้นี้จะเกี่ยวกับ พุทธศาสนา อันนี้จะเป็นงานของอาจารย์สศิวรักษ์ครับที่ผมอ่านก็จะมีเท่านี้ ด้านล่างก็เป็นเกี่ยวกับ เรื่องการเมืองสังคมครับ แล้วด้านหลังจากนั้นก็เกี่ยวกับประวัติประเทศต่างๆ ก็ส่วนใหญ่ซื้อมาก็ต้องอ่านทุกเล่มครับ เริ่มจากการอ่านทั้งหมด อ๋อนี่ครับจุลสารปรีดี ฉบับที่2ฉบับแรกไม่เหลือแล้วครับตอนนี้มีแต่ฉบับที่ 2ครับ
ทำเอง
ก็จะมีรายชื่อผมอยู่ข้างหลัง เป็นบรรณาธิการบริหาร
อืม
อ๋อศรัทธาอาจารย์ปรีดีครับ อาจารย์ปรีดีพนมยงค์ศรัทธาแล้วแบบว่าอยากเผยแพร่ผลงานของท่าน
อืม
ให้คนรุ่นหลังหรือคนรุ่นเราทราบประวัติก็เลยเริ่มทำจุลสารปรีดี ซึ่ง ก็ตั้งแต่ ทำเป็นในโรงเรียนเลยครับ ตั้งแต่ทำในโรงเรียนจะเขียนเอา นะครับ เขียนเอา แล้วตอนหลังก็มีคนมาช่วยครับ อันนี้ก็จะเป็นฉบับแรกๆ เริ่มจากแทบไม่มีคนอ่าน ครับ
นี่เราวาดเอง
ใช่ครับ ทุกอย่าง ตอนม.2 ครับ แล้วก็เริ่มพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ทำก็ตอนแรกก็จะมีประมาณ 3-4 คนครับ ตอนหลังก็ประมาณ 7-8 คนครับ ฉบับแรกมี 10 คนครับ ฉบับนี้ก็ลดลงก็เหลือ 8 คน ฉบับหน้าก็อาจจะลดลงไปอีก <laughs> เพราะบางคนก็ทำไม่ไหวก็มี บางคนเขาเจออุปสรรคเขาอยากพักไว้ก่อน ก็ออกไปก่อน ก็เป็นบรรณาธิการถ้าออกก็ล่มหมดเลย เพราะว่าการทำหนังสือพวกนี้ ถ้าเรา ย่อท้อยอมแพ้อะไรง่ายๆแล้ว ชีวิตเราก็คงจะไม่มีอะไรประสบความสำเร็จเลย
อันนี้เป็นอะไรอะคะ
อ๋อจดหมายครับที่เขาส่งมาให้ปาจา ก็ถือว่าแต่งดีแต่ว่าผมรู้สึกไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องให้กองบรรณาธิการท่านอื่นพิจารณาด้วย ทำแล้วพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะเนี่ยอันนี้คิดว่าดีกับตัวเองอ่ะ แบบตัวเองพัฒนาขึ้น จากเริ่มทำจุลสารปรีดีทำเป็นแค่กระดาษเท่านั้น และจากนั้นมาก็มาทำเป็นรูปเล่มแล้วก็จากนั้นมาก็มาทำปาจารยสารแต่ก็ไม่ได้ทิ้งจุลสารปรีดีก็ยังทำและตอนนี้ก็มาทำยุวปาจาอีกผมคิดว่ามันจะเป็นแบบว่าอาจจะก่อให้เกิดพลังขึ้นมาในอนาคต
คนกล้าฝัน
สวัสดีสวัสดีอาจารย์
หลังจากที่นิตยสารถูกตีพิมพ์ได้ไม่นาน แฟรงค์ไม่รอช้า เขาเริ่มวางแผนการทำงานของฉบับถัดไป ซึ่งเป็นฉบับที่ 4 ของเขาทันที โดยมีอาจารย์สุลักษณ์ศิวลักษณ์ผู้เปิดโอกาสให้แฟรงค์ได้สร้างสรรค์ผลงาน และคอยให้คำปรึกษา
แล้วอาจารย์คิดว่าฉบับหน้านี่เราควรจะไปสัมภาษณ์ใครบ้างอะที่อาจารย์พอรู้จักอะ
ทำคุณเองดีกว่าเดี๋ยวจะหาว่าถูกผมครอบงำ
<laughs> แล้วฉบับหน้าผมคิดว่าจะไปสัมภาษณ์อาจารย์ปรีชาด้วย
ไม่แน่ใจแต่ว่าเขาเป็นนักคิดพ่อเขาก็เป็นคนสำคัญคนหนึ่ง
อาจารย์รู้จักกันด้วยเหรอ
รู้จักสิผมเป็นคนแก่รู้จักคนแก่ทั้งนั้นคุณสวีก็รู้จัก
อ๋อคนนี้เองที่เพิ่งจากไป
เป็นผู้หญิงที่ดีมากเก่งมาก
เพิ่งได้รางวัลด้วยเนี่ยลูกโลกสีเขียวหรืออะไรเนี่ย
ไอ้รางวัลมันเยอะแยะอย่าไปสนใจรางวัลเลย ไม่เอาปาจารย์มาสารมาอวดเลย ที่คุณทำอะ
อ๋อใช่
เล่มล่าสุดอยู่ไหน
เดี๋ยวผมไปหยิบก่อน
นี่เด็กเสิร์ฟน้ำมาเลยเดี๋ยวติดเด็กเสิร์ฟน้ำอะ
ฉบับนี้เนี่ยก็ผิดพลาดนะมีผิดพลาดอยู่นิดหนึ่ง
ทำหนังสือเนี่ยนะไม่ผิดพลาดเป็นไปไม่ได้หรอกมนุษย์เราทำอะไรต้องมีผิดพลาด
ครับ
แล้วเอาผิดเป็นครูก็จะแก้ไขผิดแล้วเรายอมรับผิด แก้ไขมันถูกซะเราก็จะได้เติบโตทำปาจาสารคุณยังเคยทำปรีดีสารใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
ตอนนี้ไม่ทำแล้วใช่ไหมปรีดีสาร
ยังทำอยู่ครับ
ทำอยู่เลย
แต่ไม่มีเงิน
อ๋อไม่เป็นไรแล้วต้องไม่มีเงินเป็นของธรรมดา
คิดว่ามันจะต้องปรับแก้ตรงไหนไหมในทัศนะอาจารย์เนี่ย
ก็ต้องกลับแก้ไปเรื่อยๆคุณอย่ามาฟังผมเลยเพราะว่าผมเป็นคนแก่แล้วคุณมาฟังพวกคนหนุ่มๆสาวๆดีกว่าฟังผมไม่ค่อยเป็นประโยชน์เท่าไหร่หรอก
ใช่
คุณจะไปลังกาไหม
น่าสนนะอาจารย์
เรา ได้ฟังเขาออกหรือเปล่าฟังภาษาลังกาออกเลย
อ้าวมันก็ต้องฝึกอ่ะ อาจารย์ฟังออกเหรอ
ไม่ออก
<laughs>
ตกลงฉบับหน้าสันติภาพใช่ไหม
ใช่
แล้วถัดไปทำสิ่งแวดล้อมใช่ไหม
ใช่
ดีแล้วนี่ หมดสองฉบับนี้แล้วลาออกได้แล้วใช่ไหม
ใช่
หรือทำต่อไปไม่แน่
<laughs> ไม่แน่
แล้วแต่ผมเห็นเขามีแววเพราะผมเองทำหนังสือเมื่อผมอยู่ม.5 ม.6 แล้วผมก็อยากจะเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่เด็กรุ่นใหม่มาทำจุลสารปรีดีก็มีแววผมเห็นมาสองฉบับแล้ว ผมก็เลยถามลองทำปาจารย์สารไหมเขาบอกเอาเขาก็ไปตั้งทีมงานมาอะไรมาก็ใช้ได้แต่ส่วนมากทีมงานเขาเนี่ยก็เป็นรุ่นพี่กันทั้งนั้นเด็กรุ่นนี้เป็นเด็กที่ แหวกแนวไปจากกระแสหลักแล้วก็มีความคิดแปลกๆก็แก้ไขเป็นขั้นๆเป็นตอนๆไป แต่บางทีก็ถูก ผู้หลักผู้ใหญ่เอ็ดเอาบ้างอะไรบ้างผมก็บอกต้องอดทนผู้ใหญ่เอ็ดก็ถือว่าเป็นมงคลอย่าไปโกรธถือผู้ใหญ่กันแล้วกัน ครับผมว่าเขาจะได้เติบโต มันลำบากครับ เพราะหนังสือพวกนี้มันอ่านน้อยนี่แต่ว่าเราก็หวังว่าคนที่อ่านจะเป็นคนที่มีคุณภาพ ถึงน้อยก็ เข้าหลักที่ว่าจิ๋วแต่แจ๋ว หนึ่ง
หก
อีกหกหนึ่ง เปิดต้องเปิด
ต้องเปิดละ เปิดละ
เปิดสิปิดไว้ยังไง สอง
จริงๆมันก็ไม่มีเด็กไม่มีผู้ใหญ่ครับแต่มันอยู่ที่ว่า เราสมมุติเรามีผลงานอะผลงานของเราถือว่ามีคุณภาพหรือยังประสบการณ์เนี่ยเป็นตัวชี้วัด เด็กบางทีบางคนบางครั้ง อาจจะมีประสบการณ์มากกว่าผู้ใหญ่ก็ได้
คนกล้าฝัน
วันนี้เราจะมาประชุมกันนะครับ โดย พิจารณาจากฉบับที่แล้ว ว่ามีข้อผิดพลาดตรงไหน
เครื่องหมายวรรคตอนน่าจะเว้นวรรคนิดนึงนะแต่ว่าก็ เว้นแล้วมันจะดูสบายตาขึ้นถ้าฉบับก่อนนี่คือบางอ่านไม่ออก
เดี๋ยวตอนทำฉบับใหม่ก็ต้องไปนั่งตรวจให้มันดีกว่านี้บ้าง
ต้อง มันต้องมีเวลา
คือเหมือนตอนที่เราตรวจแค่ตอนบทความแต่เราไม่ได้ตรวจตอนที่มันไปทำ artwork แล้ว
แล้วฉบับต่อไปตกลงเราจะทำเรื่องอะไร
ก็ตามที่คุยกันคือเราจะทำเรื่องวันสันติภาพใช่ไหมฉบับต่อไป
เพราะว่าคนไทยไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องวันสันติภาพเลยไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีวันที่16 สิงหาเป็นวันอะไร
วันพวกนี้มันไม่ได้เป็นวันหยุดไงเพราะถ้าเป็นวันหยุดคนก็คงจะรู้ว่าเป็นวันอะไร
เมืองไทยวันหยุดเยอะไปแล้ว
ใช่
เราต้องปลูกฝังใหม่ว่าวันหยุดมันหยุดเพื่ออะไร
เราควรจะเปิดรับบทความเรื่องวันสันติภาพโดยตรงเหมือนจำกัด
เปิดรับ
หน้าจำกัด10 หน้า5 หน้าอย่างนี้ว่าไป
ผลงานที่มีคุณภาพจะเกิดขึ้นได้ก็ด้วยการระดมความคิดและการแบ่งหน้าที่ของทีมงานให้สอดคล้องกัน ถึงแม้วันนี้พวกเขาจะเป็นทีมใหม่ประสบการณ์น้อย แต่พวกเขาก็เชื่อในพลังเสียงเล็กๆของพวกเขาที่จะจุดประกายให้เกิดการเปลี่ยนแปลง
แต่ ส่งไปแล้วนี่
ก็ได้มาสะท้อนกับว่าเฮ้ยในเล่มนี้มันมีในเล่มเนี้ยฮะมันมีอะไรที่แบบ มันควรจะปรับปรุงบ้างการสะกดคำบ้างเรื่องแบบการวางคอลัมน์บ้างเรื่องแบบธีมของบทความแต่ละบทความอะไรแบบนี้ฮะ
จัดหน้าเราก็มีปัญหาแบบลงบทความไปปรากฏว่าตอนส่งให้ฝ่ายศิลป์ไปจัดหน้าให้เป็นแบบเนี้ยบทความก็หายไปเชิงอรรถไม่มีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ดูตามความสามารถของบุคคลนะครับ แล้วเราก็ดูกันไปอ่ะ ใครใครเหมาะด้านไหนอะไรอย่างเงี้ยไม่มีอะไรมาก
See you time to VR
คนกล้าฝัน
วันนี้พวกเขาแวะมาที่มูลนิธิเสถียรโกเศศนาคประทีปซึ่งเป็นสำนักงานที่รวบรวมเอกสารของปาจารยสารไว้เพื่อจัดส่งหนังสือไปให้กับสมาชิกโดยมีกสิดิตอนันทนาธรนักศึกษาคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นผู้รับผิดชอบ
เป็นคนดังเลยดิ ไปสำนักงานปาจารยสาร ไปจัดส่ง และพูดคุย
ไปจัดคุยเรื่อง
สมาชิกครับ
เกี่ยวกับ เงินที่จัดการกับเรื่องสมาชิกยังไงครับ
ครับ สวัสดีครับ
อะไรครับ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อ เล่น ครับ โอเคครับ
จะอยู่ถึงตอนเย็นป่ะ อาจจะไปหาอาจารย์สุรักษ์ต่อครับพี่ เดี๋ยวเราคุยกับพี่หน่อยก่อนถึงบอกว่าจะต้องคุยกับพี่หน่อยใช่
เจ้าเถอะมันเยอะอะไรขนาดนี้เนี่ย
ส่งไปให้สมาชิกหมดแล้วครับตอนนี้เหลือแค่ส่งให้นักเขียนกับสมาชิกที่เพิ่มเข้ามาใหม่ครับ
เสร็จแล้ว อะไร ของสมาชิกใหม่มันอยู่ในผมส่งให้พี่แล้วใน Facebook พี่ยังไม่มีใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวผมให้
แล้ว ทำไมคนเขียนมีแค่นี้ไง
พี่หน่อยอยากรู้เรื่องสมาชิกทั้งหมดว่ามันเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ตอนนี้ผมก็ไม่รู้ครับเพราะว่าตอน
เอาเหรอแล้ว database มันอยู่ไหนอะ
Database คือมีที่นี่ไม่ใช่เหรอครับเพราะครั้ง
แล้วใครเป็นคนปริ้นให้อะ
ที่แล้วพี่หน้าร้าน เดี๋ยวก่อนนะครับพี่และไอ้ซองพวกนี้คือ
สองพวกนี้ให้แฟรงค์เพราะมันเป็นบทความที่เขาส่งมาลง
อ๋อ โอเคครับ
โหดีจังเลยมีอะไรให้เต็มเลย
เดี๋ยว ลองเปิดดูก่อนเพราะว่ามันมีอันที่เขียนบทความมาส่งด้วย แล้วก็อันที่มันเป็นนะเนี่ยลองแกะนี่ดูก่อนน่าจะเป็นบทความที่เขียนมาส่งอ่ะ และนี่คือสมาชิกใหม่
ไม่อยากเชื่อเลยว่ามีคนส่งจดหมายมาด้วย
ก็เราประชาสัมพันธ์ไปอย่างน้อยก็มี feedback กลับมาก็โอเคไม่ใช่หรอ
โอเค ได้จดหมายกลับบ้านไปพิจารณาลงเล่มต่อไปสนุกดีในการคัดรู้สึกว่าดีครับอย่างน้อยก็ยังมีคนส่งมาบ้างคิดว่ามันคงไม่มีปฏิกิริยาอะไรแต่ว่ามีปฏิกิริยากลับมาผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดี เอาหนังสือก็ไปอ่านที่บ้าน มันแบบว่า มันมีความรู้อะไรที่เราไม่มีครับ
คนกล้าฝัน
เขาใช้เวลา 2 เดือนเต็ม เพื่อรวบรวมและเรียบเรียงบทความจากแหล่งต่างๆ
โอ้โหอันนี้เยอะไป ก็อันนี้คือที่จะลงทั้งหมด
เตรียมไปส่งให้กับฝ่ายศิลป์ซึ่งเหลือเวลาอีกเพียงไม่กี่วันเท่านั้น
มีคิวใหม่
หนังสือของเขาจะถึงกำหนดวางแผง เขาจึงต้องทำงานแข่งกับเวลาไปพร้อมๆกับการรักษาคุณภาพ เพื่อให้ผู้อ่านได้ประโยชน์มากที่สุด
เราไม่ได้ประชุมกันมานานมากเลยทำให้ประสานงานกันไม่ค่อยดีแล้วก็มีภาระกันเยอะ ทำให้เล่มนี้ออกช้าจริงๆแล้วก็เป็นฝ่ายผิดคือเรากำหนดเวลาที่ช้ามากไป ต่อเล่มก็คือ 3,000 ทุกคนได้เท่ากัน 3,000 น้อย อยากจะได้เพิ่มกว่านี้หน่อยแต่เราไม่ค่อยมีเงินนะเงินที่จะออกเนี่ยที่ผมจะทำเสร็จเนี่ยผมก็จะเอาไว้เก็บไว้งานสัปดาห์งานหนังสือแห่งชาติผมก็จะซื้อเยอะทุกปีครั้งที่แล้วหมดไป 20,000 ก็ทยอยอ่านอยู่ยังไม่หมดเลย ก็เขียนบทบรรณาธิการ เกี่ยวกับแนะนำครับแค่เกริ่นนำก่อนเข้าเล่ม ยากตรงที่มันเป็นหน้าแรกอะไรที่คนส่วนมากจะต้องอ่านดังนั้นเราต้องพยายามสรุปให้ดีที่สุด เราเคยได้ยินได้ฟังการกระทำของมหาบุรุษที่ต่อสู้เพื่อสันติภาพของโลกมามากแล้ว อาทิ มหาตมะคานธี เนลสัน มันเดลา และมาร์ติน ลูเทอร์คิง จูเนียร์ หรือแม้กระทั่งพระพุทธเจ้า บุคคลเหล่านี้เป็นที่รู้จักกันดีในสังคมของพวกเขาและสังคมโลก แต่ในเมืองไทยเราแทบจะไม่เคยได้ยินชื่อวีรบุรุษเพื่อสันติภาพที่เป็นคนไทยเอาเลย และ ขอขอบคุณคอลัมนิสต์และผู้อ่านทุกท่าน ขอให้ทุกท่าน ได้เพลิดเพลินกับปจริยสาร เล่มนี้ต่อไป
การเป็นนักอ่าน นักคิด นักเขียนของเขาในวันนี้ อาจเป็นเพียงความฝันที่ยังไม่สมบูรณ์นัก แต่เขาก็เพียรกระทำมันด้วยความเชื่อ ผลสุดท้าย ความฝันของเขาจะไปได้ไกลแค่ไหน ก็อาจไม่สำคัญเท่ากับวันนี้ เขาได้เอาชนะใจตนเอง
เราอยากทำอะไรก็ตามถ้าเรามีอิทธิบาทสี่เราทำสำเร็จหมด คือเราต้องมีฉันทะ ต้องมีความรักก่อนถ้าไม่มีฉันทะในงานที่จะทำอะไรก็ไม่สำเร็จแล้วก็มีวิริยะต้องภาคเพียรแม้เจออุปสรรค ก็ไม่ควรจะถอยจิตตะต้องจิตมุ่งมั่นและวิมังสาตรวจการผิดการแก้ไข ก็พยายามตลอด รับฟังความเห็นต่างๆมากมาย ถ้ามีอิทธิบาทสี่ก็จะทำอะไรสำเร็จ แต่ผมก็ถือว่ายังไม่สำเร็จดี ต้องกล้าที่จะลุกขึ้นมา ทำสิ่งที่ตนเองชอบสิ่งที่ตนเองรักตั้งแต่ตอนนี้ถ้าเรายังรอ นู่นรอนี่อยู่เราจะไม่มีวันเลยที่เราจะเป็นตัวของตัวเองและประสบความสำเร็จ
คนกล้าฝัน
รายการคนกล้าฝันได้เห็นความสำคัญของคนกล้าคิด กล้าทำในสิ่งที่ตัวเองรัก จึงจัดโครงการกิจกรรมแนะแนวคนกล้าฝันครั้งที่ 1 ณ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ หวังให้น้องๆ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ได้ค้นพบตัวเอง และวางแผนชีวิตให้เป็น
สถาปนิกครับ วิศวกร
อยากเป็นทหารนะครับ
นักแสดง
อ๋ออยากเป็นแพทย์
อยากเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะ
โดยโครงการนี้ได้รับการสนับสนุนจากไทย PBS และสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส. มีการนำ 5 คนกล้าฝันที่เคยร่วมรายการมาเป็นวิทยากร โดยมีกัญญากรคุณากร และธนัทโชติรสเวคิน ดีไซเนอร์ 2 คู่ซี้ ซึ่งเป็นศิษย์เก่าที่นี่ด้วย วาทิตภูสุวรรณแชมป์โลกหุ่นยนต์ 6 สมัยซ้อน เกียรติศักดิ์ผิวขาว นักวาดการ์ตูนและ animator และสิทธิชัยพิญญาคง นักสร้างสรรค์ประติมากรรม ซึ่งแต่ละคนต่างหอบเอาประสบการณ์สู้ฝัน มาถ่ายทอดให้กับน้องๆ อย่างไม่หวงวิชากันเลยทีเดียว
การที่เราจะเปิดโอกาสให้นักเรียนเนี่ยได้พบได้เห็นจากผู้ที่ประสบความสำเร็จมันถือว่าเป็นกำไรนะฮะเพราะรายการคนกล้าฝันเนี่ยเป็นรายการที่ทำให้นักเรียนเยาวชน ได้คิดถึงตัวตนของเขาเองอย่างชัดเจน และเขาก็จะมุ่งไปสู่เป้าหมายที่เขาต้องการ
รอยต่อตรงนี้ระหว่างอยู่มัธยมต้นมาสู่มัธยมปลาย มันคือสิ่งที่ว่าจะต้องเตรียมตัวไปสู่เรียนทางด้านวิชาชีพของตัวเองและเขาอาจจะได้เห็นทิศทาง
ถ้าไม่มีฝันก็ไม่มีจินตนาการ ไม่มี แรงดลบันดาลใจในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญเนี่ยนะครับการกล้าที่เขาจะทำตามฝันในเรื่องต่างๆนี้มันคือการมุ่งใฝ่อนาคตที่ดีกับตัวตนของเขาแล้วเราก็เห็นว่าพลังของความฝันจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นแรงผลักแรงดันที่สำคัญนะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆในโลกใบนี้นะครับ
ก็ในเมื่อสมองเราทำงานตลอดเวลานะครับเราก็สร้างสรรค์อะไรใหม่ๆขึ้นไปเรื่อยๆ
วันนี้เราเหนื่อยวันหน้าเราก็จะได้เป็นอย่างนั้นอย่างที่เราฝันเอาไว้ต้องชัดเจนในความฝัน
ถ้าเหนื่อยนักก็พักหน่อย แต่อย่าท้อสู้ต่อไป
มีปัญหาอย่าเก็บไว้คนเดียว ปรึกษาพ่อแม่หรือปรึกษาคนที่เราคิดว่าเขาจะให้คำปรึกษาเราได้ได้ทั้งไอเดียและแรงใจ
พิสูจน์ให้คนรอบข้างได้เห็นว่า สิ่งที่เรามุ่งมั่นหรือว่าเราตั้งใจ มันเป็นไปได้
วันนี้ขอบคุณมากๆครับพี่ๆทั้ง5ท่าน
นอกจากนี้น้องๆยังได้ทำ Dream Mapping ซึ่งเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยให้น้องๆทบทวนตนเองกำหนดความฝันเป็นเป้าหมายและลองปฏิบัติการวางแผนไต่ฝันด้วยกันซึ่งทำให้เราเห็นว่าน้องๆในโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการแห่งนี้มีเส้นทางชีวิตที่หลากหลายและน่าสนใจมากครับ
รู้สึกดีใจค่ะที่พวกพี่มาแบ่งปันประสบการณ์ให้แล้วก็บอกเล่าความฝันว่าในแต่ก่อนพี่ๆเคยอยากทำอะไรแล้วก็ตอนนี้ก็สามารถประสบความสำเร็จค่ะ
รู้สึกอบอุ่นดีครับมีความสุขที่มีกิจกรรมดีๆทราบถึงความฝันของคนอื่นและความฝันของตัวเอง
ก็ได้รู้ตัวเองครับที่พี่เขาบอกครับแรงบันดาลใจว่า ชอบสิ่งไหนก็ลองพยายามดูก่อน
สัปดาห์หน้าเราจะเดินทางไปโรงเรียนราชวินิตมัธยมครับมาติดตามกันว่าที่นั่นมีคนกล้าฝันรอเราอยู่มากน้อยแค่ไหนกิจกรรมดีๆแบบนี้คนกล้าฝันจัดให้ครับ สัปดาห์หน้าคนกล้าฝันตอน
ก็คือตอนนั้นแค่คิดว่า เราน่าจะเอาปลาเส้นที่เขาขายกันทั่วไปเนี่ยมาย่างให้ลูกค้ากินมีอุปสรรคแบบเยอะมากอะครับทำไมมันต้องมาอย่างนี้ บ้านก็ไม่ใช่บ้านเราความฝันคนจะเป็นวัยรุ่นพันล้านอะมันไม่ได้แล้วแหละจบแล้วแหละ
หากท่านพบคนรุ่นใหม่ที่มีความกล้าและมีความฝัน หรือต้องการติชมรายการสามารถแนะนำมาได้ที่คนกล้าฝัน @thaipbs.or.th ทุกคำแนะนำเรามีของที่ระลึกจากทางรายการส่งไปให้ครับ
ท้าฝันไกลหัวใจไม่หยุดหยุดครึ่งทางไม่ยอมแพ้ความหวังหนึ่งความฝันหนึ่งจะเป็นจริงได้ดังใจเป็นดอกไม้ให้คนกล้าฝัน คนกล้าฝัน ชีวิตหนึ่ง ความฝันหนึ่ง จะเป็นจริงได้ดังใจเป็นดอกไม้ให้คนกล้าฝัน